ขึ้นไปนั่ง
แพะจำนวน 30 ตัวนะครับมีพ่อพันธุ์คุมฝูงทั้งหมด2 ตัว
ฝนตกมันก็วิ่งขึ้นรถ ใครย่อย
นะครับ
ไม่ย่อยมันจะมาลูกมา
มีพ่อพันธุ์คุมฝูงทั้งหมด2ตัวนะครับ
ใครย่อยใครย่อยมันจะมา มาลูกมา
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่สนใจดูแพะฝูงนี้นะครับ มีจำนวนทั้งหมด30ตัวนะครับ เดี๋ยวต้องไล่นับ
ได้
ก่อนว่าจะมีพ่อพันธุ์มีพ่อพันธุ์คุมฝูงทั้งหมด2ตัว ครับมีแม่พันธุ์
โอ้ยต้นส้มมันก็มีแล้ว
เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแม่พันธุ์นะครับแล้วก็แพะสาวมีอยู่ประมาณ 5-6 ตัวนะครับ แล้วก็ลูกเล็กๆอยู่ประมาณ
บ้านพ่อพันธุ์ตัวใหญ่กว่านี้
4-5 ตัวนะครับที่เหลือเป็นแพะ
อันนี้มาใหม่
เป็นแม่ใหญ่แล้วก็แพะสาวนะครับ
เพื่อนพวกพันด้วย
ไอ้ดินมาไล่ตรงนี้ออกเลยลูก ไล่ใต้ถุนออก นะครับ แพะไม่ผอมนะครับแพะสมบูรณ์ดีนะครับ แพะสมบูรณ์ดีทุกตัวแต่เห็น ขนดำๆนี่ก็คือพื้นมันเป็นถ่านนะครับเป็นพื้นถ่านเก่าเป็นเตาถ่านเก่ามันก็เลยเป็นดินดำนะครับ ถ้าไปอยู่คอกที่ พื้นที่สะอาดสะอาดกว่านี้ก็จะผิวพรรณก็จะขาวเลยนะครับแพะไม่ผอมนะครับ
ไม่รู้ผอมหรอก
แพะไม่มีผอมเลย มีแต่อ้วนๆนะครับเหมาะมากนะครับ
เขาก็สวยงาม
30ตัวถ้วนใช่ไหมครับยาย
จากเขาบอก
30 ถ้วนนะครับ
30เขานับแล้ว
30 ตัวถ้วนนะครับนับแล้ว นะครับ
นับ
ตรงนี้
ก่อนไม่ตอบ
นะครับ พี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับสนใจพ่อค้าแม่ค้านะครับสนใจที่จะมา ดูครับมาซื้อได้นะครับเพื่อไปกินกำไรต่อได้นะครับ เกษตรกรท่านใดที่สนใจที่จะนำไปเลี้ยงนะครับก็เหมาะคุ้มมากครับราคานี้แพะสมบูรณ์ทุกตัวเลยนะครับ ดูดิครับ ไม่มีผอมเลยนะครับอ้วนทุกตัว นะครับ ไม่มีผอมแห้งเลย กลมบ้องเลยครับทุกตัวคุ้มมากครับ
ไม่ผอมหรอก
นะครับสนใจมาดูได้ครับคุ้มครับ ราคานี้คุ้มแน่นอนครับ สอบถามมาได้ที่ผมเลยนะครับ 0895217180 นะครับ อันนี้เป็นของตากับยายนะครับ ของตากับยาย เลี้ยงอยู่นะครับผมก็ได้รับหน้าที่มาถ่ายทำตรงนี้นะครับ
เขาก็บอกกับเขาใครมาดู
เพื่อส่งต่อนะครับ
ยายพาเขามาดู
ครับ นี่นะครับ
เขามาหา
ก็ดูคร่าวๆแล้วนะครับ ดูคร่าวๆแล้ว ก็มาได้เลยนะครับ ถามว่าคุ้มไหมคุ้มครับเพราะว่า ดูดิครับ มีแต่หนาๆนะครับ หนาๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ไม่มีผอมเลยนะครับ ไม่มีผอมเลย ดูครับ ท้องเต็มเนื้อเต็มนะครับไม่มีซี่โครงเลย นะครับ ไม่มีซี่โครงเลยนะครับ ดูดิครับขาวคอแดงทางเขาดี นะครับ ก็ใกล้จะเลือดสูงด้วยนะครับ บางตัวก็เลือดสูงนะครับ ดูจากสัดส่วนแล้วนะครับไม่ใช่เฉพาะคอแดงนะครับดูเนื้อดิครับดูกล้ามเนื้อดิครับ กล้ามเนื้อ คุ้มนะครับ
นี่มันคือเรื่อง
พี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับสนใจก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับทางเบอร์โทรที่ให้ไปนะครับ 0895217180 นะครับ ทางช่อง YouTube เรื่องแพะเกษตรนะครับ วันนี้มาช่วยพี่น้องเกษตรกรนะครับ ในการจำหน่ายแพะ นะครับ ลูกผสมแต่ว่าเลือดสูงหลายตัวแล้วนะครับ พ่อพันธุ์ก็สวยนะครับ สวยมาก
พ่อพันธุ์ยังวัยรุ่นอยู่
พ่อพันธุ์ก็ ใช้งานได้อีกนานนะครับเพราะยังวัยรุ่นอยู่เลย อายุประมาณ
ไปเลย
ถึงขวบยังยายพ่อพันธุ์เนี่ย
ยังไม่ถึงหรอก
พ่อพันธุ์ยังไม่ถึงขวบนะครับประมาณ 10 เดือนนะครับ
ยัง แต่มัน
ประมาณ 9 เดือน 10 เดือน
คึกคักอะ
ครับแต่คึกดีมาก นี่ครับนี่ครับพ่อพันธุ์นะครับ
โอ้ จะมาถามได้ได้ไม่รู้
เลย นะครับ
ตัวมันสลายเลย พอพันเมื่อพัน
ตัวเล็กๆก็มีประมาณ1 2 3
พอพัน
4 5
ตกเนี่ยแล้วหนึ่งตัวสวยอย่าง
5 ตัว 5 ตัวตัวเล็กนะครับ5 ตัวนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นแม่พันธุ์ ใหญ่ๆนะครับ แม่พันธุ์ใหญ่ๆนี่ไม่ต่ำกว่า15นะครับ15นะครับแล้วก็เป็นแพะสาวนะครับ
ใครมาเห็นก็โอ้
แค่นั้น นะครับ <coughs> ราคาคุยกันได้นะครับมาตกลงกันได้นะครับ
ฝนตกมันก็พื้น
ยังไงก็ ถ้าเอาไป ใช้งานต่อไปเลี้ยงต่อหรือว่าเอาไป ทำกำไรต่อนี้ได้แน่นอนครับแพะสมบูรณ์นะครับดูแล้วซื้อแล้วคุ้มแน่นอนนะครับแพะไม่ผอมเลย
หมาตัวห้องกันได้
นะครับ ยังไงแล้วก็ นะครับ ท้องก็หลายตัวแล้วนะครับคุ้มครับมีลูกติดด้วยท้องด้วยนะครับคุ้มชุดนี้ครับ
ห้องกันไปตัวมันก็ยิงมันคุยกันอยู่
ท้องกี่ตัวนะยาย
แบบตัว
ท้องประมาณ8 ตัวแล้วนะครับ
มันยิงคุยกันแบบตัว
ที่เหลือก็จะเป็นลูกติดอีกนะครับลูกติดอีกแล้วก็แพะตัวผู้อีกนะครับเอาไปขุน จำหน่ายได้หลายรูปแบบมาก นะครับใครที่ จะเอาไปทำกำไรต่อในช่วงนี้นะครับ
คุยไปเรื่อยนะบ่คู่
แล้วช่วงนี้กระถินหาง่ายด้วยนะครับ
ออกขาย
กระถินหาง่ายนะครับเต็มไปหมดครับกระถิน
เขาเอาไปกินขาย
เลี้ยงได้ สบายๆนะครับ เหมาะมากที่จะทำการเกษตรอยู่บ้านนะครับในช่วงกักตัวช่วงนี้เลี้ยงแพะนะครับและช่วงนี้ สัตว์หลายๆประเภทเป็นโรคนะครับยกเว้นแพะนะครับที่ยังแข็งแรงอยู่ที่ไม่มีข่าวว่าเป็นโรคเป็นภัยอะไรในช่วงนี้นะครับ
มาช่วยเอา
แพะ
ยาคืออะไร
แข็งแรงมากนะครับ
มัน
ดูดิครับ สมบูรณ์มากนะครับ ดูครับ ท้องกลมเบ้งเลยครับ
ทิ้ง
ครับ
เรื่องมัน
ครับ
ทั้งหมด
ท้องกลมทุกตัวเลยนะครับ สวยนะครับสวยมาก นะครับ สวยมากครับ โอเคแล้วยังไงพี่น้องท่านใดสนใจก็
แต่ตัวมันไม่อยากขาย
ติดต่อมาได้เลยนะครับสวัสดีครับ